ลุงเสียงไม่รู้ทางมาทางนี้ แต่ว่ามายามกลางคืนหลงดีแท้เด้อ
บ่
<laughs> แต่ยามคืนบ่ค่อยอันนั้นเลย มันสิหลงเลี้ยวนะ เลยเลี้ยว มันสิค่อยขึ้น
พู้นแล้ว ตาโกนบางที
เออ ฮอดตาโกน
บ่
มันมืดนะน่ะ
ต้องไปเลี้ยววัดธาตุน้อยอีหยังนะ
ตอนนี้ถ้าเส้นหนองหานมันต้อง อันนี้อยู่หม่องใด อยู่หม่องบ้านอีหยัง
ถ่ายคลิปเด้อ ถ่ายคลิปเด้อ
ถ่ายแล้วนี่
ขึ้นสะพานแล้ว
ขึ้นสะพานแล้วนี่ โอ้ นี่บ่สะพาน สะพานข้ามทางรถไฟ ไอ้หยังก็ ห้วยทับทัน โอ้ย พี่น้อง
สั้นก็สั้น
สั้นแฮง
นี่แต่ก่อนข้างๆ นี่เขามาเท แต่ก่อนนี่เป็นร่องน้ำเลยเด้ ข้างๆ เนี่ย เขามาเทใส่ซื่อ
ว่าเส้น โอ้ รถเจ้าของมันเป็นตามีแฮงขึ้นแท้
นี่แหละ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไหน
เออ นี่
จูงควายข้ามก็ได้
จูงควายข้ามก็ได้ โอ้ สูงอีหลี สั้นอีหลี โอ้
สั้นอีหลี ก็ยังว่ามือใหม่มา
<laughs> ว่ารถฟอร์ดเจ้าของมีแฮงขึ้นบ่นี่ยังยากอยู่ โอ้
แต่ผ่านสะพานมากมีหมองอีกละ
บ่ ไอ้เทื่อหนึ่งเจ้าของไปขึ้นหม่องภูสิงห์นั่น วัดอันนั้นน่ะ ยังขึ้นอยู่สามรอบเลยรถฟอร์ด
เดี๋ยวนี้เนาะเป็นหยัง
โอ้ สิมใหญ่ ไปทางมันไปถือกันเบิด สิมใหญ่นี่ไป